จังหวัดพิจิตรเป็นหนึ่งในหลายพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาความแห้งแล้งนะครับ ขาดน้ำทำการเกษตร เกษตรกรได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ด้วยการหันมาปลูกปอเทืองสร้างรายได้เสริมในช่วงหน้าแล้งนี่ครับ นอกจากนี้ปอเทืองก็ยังมีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูสภาพดินได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกันกรมพัฒนาที่ดินก็มีนโยบายส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกปอเทือง รวมทั้งสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรด้วยครับ ติดตามกับคุณมาลินีวันทองครับ
สวนปอเทืองบนเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่ ในตำบลเขาทราย อำเภอทับค้อ จังหวัดพิจิตร กำลังออกดอกเหลืองอร่าม และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดพิจิตร ซึ่งอยู่บนที่นาของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการปลูกปุ๋ยพืชสด ของสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดพิจิตร ภายใต้การสนับสนุนของกรมพัฒนาที่ดิน
แล้วก็ทิ้งไว้
นายทวีมีแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสอง เกษตรกรเจ้าของสวนปอเทืองบอกว่า จังหวัดพิจิตรกำลังประสบปัญหาภัยแล้ง ขาดน้ำในการทำนา จึงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส หันมาปลูกปอเทือง ซึ่งจะปลูกเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง จากการปลูกปอเทืองมาต่อเนื่อง เจ็ด ปีพบว่า เมื่อนำมาไถกลบจะกลายเป็นปุ๋ยพืชสดคุณภาพดี ที่สามารถบำรุงดินและช่วยลดต้นทุนค่าปุ๋ยได้อีกด้วย
ยังไม่ต้องเกี่ยวข้าวเราใช้เม็ดพันธุ์ปอเทืองเนี่ยหว่านลงไปก่อน เพราะว่า ดินยังมีความชื้นอยู่พอ เวลาเราหว่านไปเสร็จปุ๊บเราก็ใช้รถเกี่ยวแต่มีข้อแม้ว่าพื้นต้องไม่มีน้ำ ถ้ามีน้ำเนี่ยปอเทืองจะไม่ขึ้น แต่ถ้าพื้นไม่มีน้ำแห้งแต่มีความชื้นอยู่ในดินปกติโดนแค่น้ำค้างมันก็ขึ้นเองอยู่แล้ว พอเราเกี่ยวไปปุ๊บ ภายใน สามถึงสี่ วันปอเทืองก็จะงอกทันทีเลย
หลังจากหว่านเมล็ดปอเทืองแล้วก็สามารถเกี่ยวข้าวได้ทันที จากนั้นอีก สาม เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวเมล็ดปอเทืองได้ โดยจะใช้รถเกี่ยวข้าวในการเก็บเมล็ดพันธุ์ ค่าเช่ารถ ห้าร้อย บาท ได้เมล็ดปอเทืองประมาณ สองร้อย กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ ซึ่งที่นาหนึ่งไร่จะใช้เมล็ดปอเทืองในการปลูกประมาณ แปด กิโลกรัม ส่วนเมล็ดเกษตรกรจะนำไปขายให้กับสำนักงานพัฒนาที่ดิน กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเมล็ด เช่นเดียวกับนายสุเทพเพ็งแจ้ง หมอดินอาสา เกษตรกรที่ปลูกปอเทืองในฤดูแล้งมากว่า เจ็ด ปีบอกว่าการปลูกปอเทืองช่วยบำรุงดินและยังช่วยลดต้นทุนค่าปุ๋ยเมื่อถึงช่วงฤดูทำนาอีกด้วย
ก็ผมชวนเกษตรกรทั่วประเทศครับมาปลูกปอเทือง เพราะหนึ่งฤดูแล้งเราก็จะมีรายได้เสริมจากขายเมล็ดให้กรมพัฒนาที่ดินหรือว่าบริษัท แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเราก็จะได้ปุ๋ยค่อนข้างสูงมากเลยเราก็จะประหยัดต้นทุนการผลิต จากค่าตัวนี้ราคา หกพัน ถึง ห้าพันหกร้อย แต่ปอเทืองสามารถช่วยคุณได้
ขณะนี้มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการปลูกปอเทืองแล้ว แปดร้อยหกสิบสอง ราย เนื้อที่กว่า เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ ประกอบด้วย สิบ จังหวัดคือชัยนาท ลพบุรี กรุงเทพ นครนายก นครปฐม ฉะเชิงเทรา อุตรดิตถ์ พิจิตร กำแพงเพชร และสุโขทัย ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในจังหวัดที่ประสบปัญหาภัยแล้ง โดยมีเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินในแต่ละจังหวัดเป็นผู้ประสานงาน จัดหาเมล็ดพันธุ์ พร้อมสนับสนุนเกษตรกรรับซื้อและให้คำแนะนำ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินบอกกับทีมข่าวสามมิติว่า กรมพัฒนาที่ดินได้ขอความร่วมมือเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ให้งดการทำนาปรัง เพราะเสี่ยงต่อการขาดทุน ให้หันมาปลูกปุ๋ยพืชสด เพื่อช่วยบำรุงดินแทน
ก็อยากจะชวนเชิญเกษตรกรเนี่ยให้มาปลูกปอเทืองครับเพราะว่าปอเทืองเป็นพืชทน ทนแล้งแล้วก็ใช้น้ำน้อย หลังจากนั้นแล้วก็สามารถ เก็บผลผลิตขายกับ กรมพัฒนาดินได้กรมกรมพัฒนาดินมีความเชื่อมั่นและก็จะรับซื้อสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรครับในการที่ไม่ต้องไปทำข้าวนาปังทางตรงนี้เราสามารถที่จะช่วยเหลือเกษตรกรได้อีกช่องทางหนึ่งครับ
ปอเทืองเป็นพืชตระกูลถั่วลักษณะเป็นไม้พุ่มความสูงประมาณ สามร้อย เมตร สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เกือบทุกส่วน ดอกสีเหลืองสามารถนำไปผัด รสชาติคล้ายดอกสโหนส่วนเมล็ดนำไปขายให้กับสำนักงานพัฒนาที่ดิน ส่วนรากบำรุงดินได้ดี ดังนั้นปอเทืองจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในวิกฤตแล้งเช่นนี้ หากเกษตรกรสนใจปลูกปอเทืองสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัด หรือสอบถามกรมพัฒนาที่ดิน โทร หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ มาลินีวันทองข่าวสามมิติรายงาน